Signature ให้หรอ เมา
เมนูอะไรนะ
เดี๋ยวก็ตัด soft soft เบาๆเขาบอก หนึ่งคำนะ soft soft เบา
นั่งรออะไร ทำไมไม่ดึงล่ะ พี่
ๆเยี่ยมเยี่ยมต่ำ
เอาป้ายยังไม่ได้โชว์เลยไปไหนแล้วล่ะ
ไอเบนนั่นแหละมันรีบ
นี่ไงข้างล่างนี่ไง
สู่ลูกค้ายังไม่มาเลยใจเย็นๆก่อนนะสาว
ไอเบน ตัวนี้สวยมากเลย แย่งกันใหญ่เลยพี่ แย่งกันดู
วันนี้มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
หนาวมากเลยหนู
สนับปากเลยพี่ มาเร็วใครรอรีวิวฮูด รีบเลยเพราะว่าวันนี้จะรีวิวให้แบบว่า
88คลิป
นี่น่าจะอันนี้งานเก่า
ดูสิอะ
งานเก่า
ตัวแรกก็ แบบไงพี่ตัวแรกหยิบมากับพูม่าแล้วเนี่ยเอา
โอ้ ย big logo ปังไม่ไหว
ดู ตัวแรกก็พูม่าแล้วจะเอายังไง
ปูม้า ตัวแรกก็ปูม้าเลยนะ
จะเอายังไงจะเอายังไง ตัวที่สองก็ Adidas แล้วพี่อ้าวสู
โอ้ ย วัยรุ่นเมกาเขาจะเปิดกระสอบ US กันพี่
Adidas ตัวนี้โคตรสวยเลยว่ะ
นี่มุก
Made in Canada งานปีอะไรนะเบนซ์มันบอกไป
แกบแกบ
น่าจะงานเก่า แคนาดา
ไปใส่หน่อยแล้วกัน
หนาวอ่ะเนาะ
ลมเย็น
พี่
สีแดงโอ้โห
แก บบิ๊กโลโก้
ใส่ไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ถูกกับสีแดง
สีมันสีมันดูดเหรอ
เฮ้ยพี่มาเร็วๆโปรโมชั่น
สีมัน
3,500 บาท 2 กระสอบลด 500 ไม่พอพี่ใครซื้อ 3 กระสอบลดทันที
1,000 บาท
บา ทโอ้โหลูกค้า รีบซื้อเร็วเข้า
โอ้นี้คือคุ้มมาก
ไงเราทำงานเป็นทีมลูกค้า
ลูกค้าบอกหูแตกแล้วใส่ไวด้วย
เบาเสียงเอาพี่
โอ้ยสู
เอ๊ะหัวใจมาแล้วเห็นไหม
ลมแรงจังเลย โอ้ยตัวนี้สวยจัง
อุ้ยสีฟ้าตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
เธอฟ้าฉันก็ฟ้านะ
โอ้โห
โอ้ยแต่
ฟ้าทะเลน้ำตื้นฟ้าทะเลน้ำลึก
สกรีนแขน
อุ้ยอันนี้คือแบบโทนฟ้าเลยนะเนี่ยเธอดูดิ
สวยจัด
แก
ประหลัดบอก
โทนฟ้าโทนฟ้าใครจะรับพี่
เฮ้ยเหมียวเหมียว
3,500 บาทรีวิวส่งฟรีนะอุ๊ยก็ว่าแล้วทำไมงามแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนแชม
แซมเปียนค่ะแซมเปียนค่ะมาเร็วพี่จ๋า2 ลูกลด500นะจ๊ะโอ้ยสวัสดีพี่ทุกท่านจ้า กี่ร้อยเนี่ยในตอขายกันกี่ร้อยว่าไป เบิร์ดคำสิว่าวลูกค้า โอ้โหอย่างสวยอะฟ้าทะเลน้ำลึกน้ำตื้นเอาไว้ด้วยกันอุ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจและการกดไลค์โอ้โห
ไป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 โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้
แก๊ป
ยพี่ทะเลน้ำตื้นน้ำลึกมาอีกแล้ว แก๊ปบิ๊กโอ้ยอย่างลั่นเลยว่ะ
เหมือนอาดิดาสมากเลย โอ้ย ลมนะเนี่ยพี่ไม่ใช่อะไร ลมหนาวนะเนี่ยพี่ไม่ใช่ลมอะไรนะลมหนาวนะ
พี่จ๋าแก๊ปบิ๊กโลโก้อีกแล้วอุ้ยลูกค้าไปไหนนี่สายฮูดไปไหนกันหมด
รีวิวไม่เหลือเลยนะตอนเนี้ยพี่ ใครจะรับรีวิวรับเลย
คอมเมนต์ขึ้นไหมเนี่ยคุณพี่ สวัสดีค่ะใครมาเข้ามาแล้วพี่กด1กด2กด3ให้หน่อยนะเราจะได้ดูเนาะว่าคอมเมนต์แค่ขึ้นหรือเปล่านะคะพี่ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรจ้ะ ขอดูคอมเมนต์กันหน่อยนะอุ้ยหล่อมากเลย
นี่ไงลูกค้าคอมเมนต์ให้
อุ้ยสวัสดีค่ะ มีคนรับหรือยังรับได้เลยส่งฟรี
ว่างว่างเร็วๆเลยพี่
เร็วๆยังไม่มีคนเห็นเนี่ยเราอย่าเอะอะเสียงดังกันไปอุ้ยหล่อมากตัวนี้
มารวยค่ะตัวนี้น้องแมวมารวย
น้องมารวย
พี่เจนอุ้มมารวยมาให้หน่อยเดี๋ยวมาเทียบดีว่าใช่เลยนะ
reference
ใช่เลยนะเนี่ย
ฉันนี่ต้องฉันเป็นแม่มันเปิดเก้า
รับค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ดูดิตัวนี้คือมารวยเลยเห็นปะ
reference ค่ะ
นี่ไง มารวยใคร
ลูกแม่
<laughs> ใครเอามารวยมา
พี่
ใครเอามารวยมาสกรีนให้แม่เนี่ย
สวัสดีครับ
เออว่ะ
เหมือนมารวยมากเลยอ่ะ
เหมือนจริง พี่ถ้าซื้อไปถ้าจะรับกระสอบนี้พร้อมกับนี่เลยนะน้องมารวยเลยนะ
พี่ใครเอามั่งหนูแถมให้
เหมือนได้มารวยเลยอ่ะ
แถมฟรีนะ แถมฟรีนะพี่นะ
แถมฟรี3 ตัวนะพี่
พี่ดูดาร์ทดอกตัวนี้ดินี่เป็นไง ดาร์ทดอกเธอเป็นซิปหน้าตัวนี้ สีเทาค่ะ
พี่บางกระสอบก็ลั่นมากบางกระสอบก็ลั่นน้อยนะพี่นะแล้วแต่ดวงนะพี่นะ
แดงเหรอเลดบู
อุ้ยป้ายห้อยค่ะพี่จ๋า อย่างสวยเลยกฎของการเล่นผ้ามือสองคือต้องเอาไปซักไปรีดนะคะเพราะว่าในหนึ่งกระสอบจะมีหัวผ้าหางผ้าพี่ๆต้องคัดต้องแยกทำราคานะ ตัวสวยมากขายได้ราคาสูงตัวสวยน้อยหรือเปื้อนมีตำหนิลดราคาลงมาค่ะ
จัดไปฟิลล่า
ลดหลั่นกันลงมา
สีชมพูฟิลล่าสีแชมพู
แซมพูเหรออุ้ย
ฟิลล่าสีแชมพู
กาแฟ
ที่หนูไม่ค่อยถูกอะสีอะไรอย่างเงี้ย้นะ
อุ ยบิ๊กโลโก้พี่จ๋า Red Bull อย่างเท่เลยครับวัยรุ่นเมกาเนี่ยใครๆก็ต้องรู้จัก
ขัดกับทีพี Welcome welcome
Nike Nike
นี่ welcome พี่จ๋าอุ้ย
Nike แต่สติ๊กกรีนแตกหน่อยนึงพี่เอ้ย
อันนี้แชมเปี้ยน
มองเห็นปะวะเธอ
ไนกี้เห็นอยู่นะ นี่ไง
เสื้อลายสกอต cotton
เหลือแต่เบอร์1ลูกสุดท้ายนะ 8,000
มาเดี๋ยวให้โอกาสไป
เหลือแต่เบอร์ 1ลูกสุดท้ายพี่ของผู้หญิงมีสำลีบางโปรอยู่ 3,900 ค่ะ นี่อะไรเนี่ยโอ้โหทำไมลูกนี้ออกปังจังวะ ไนกี้อีกแล้ว
ไนกี้ค่ะ
ไนกี้ปักอกมินิมอล
สิบหน้า สวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่บางออนพี่บางออนได้ของยัง พี่บางออนกี่ลูกแล้วบอกมา
พี่บังออนส่งเมื่อวานไม่รู้ถึง
ลั่นมากมาไม่ทันเห็นไหมทำไมไม่รีบมาเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่ม จะมีการแจ้งเตือนท่านผู้ชม
ไม่ทันลูกรีวิวก็ลูกใหม่นะพี่
เออเผื่อดวงดีกว่าเราเนาะ
เดี๋ยวไม่ได้ขายนะ
เออรีบเลยรีบเลย อ้าวใครมาใส่ซิปกลับด้านวะเนี่ย
ไม่มันน่าจะไอ้นี่มันน่าจะมีงาน
อันเดอร์เว้ย
ก็สูพี่เดี๋ยวให้น้องไปทำให้ ไนกี้ปักอกจ้าพี่จ๋าใครจะ สั่งรีบสั่งกันเลยอีเรารับแล้วนะลูกนี้สวยปังมากใช่จ้า
Under
ปล่อยไม่ได้นะ
ใหม่มากเบน
โอ้ยแซมมาอีกแล้วแซม
Under สูง
น่ารักมากเลยอ่ะ
ไหนดูดิ
ใหม่ด้วย
โอ้โหตัวนี้แพง
พี่จ๋าตัวนี้แพงนะ
โลโก้มินิมอลโลโก้มินิมอล
แชมเปี้ยนปักอกมินิมอลค่ะปักที่แขนด้วยนะ
นั่นน่ะฟิลล่านั่นน่ะ
oversize เลยตัวนี้อย่างสวยอะ่ะหลายร้อยนะตัวนี้
อีกเป็นแขนสั้น
ฟิลล่าอย่างสวยเลยครับ
ฟิลล่าสองตัวแล้วอุ้ยทำไมมันออกลั่นเยอะจังวะ
ธรรมดาและป้ายกระทิงก็หรูๆอยู่ <coughs> ซื้อเถอะพี่
กระทิงในตำนาน
ซื้อเถอะ ยังไงก็ขายดี
พี่หนูขอหน่อยนะนี่
แชมเปี้ยนโลโก้นี้แพง
สวยทำราคาได้นะคะอ่ะโลโก้นี้แพงนะ
พี่เว
โลโก้ปักนี้แพงนะโอ้ยนี่เธอทำไมแขนมัน
พี่เว
ฉันโชว์
อยู่ใน นี้วะ ฟิลล่า
แล้วยิ่งซักยิ่งรีดยิ่งสวยจ้ะ
ตัวนี้เป็นแขนสั้นพี่
ตัวที่ห้าอยู่ที่เขานะ
เป็นฮูด
สนใจ
โซนสายโซนสายบางตัวสวยมากบางตัวสวยน้อยไปคัดไปแยกทำราคานะคะพี่
ทูเทคป้ายทูเทค ทูเทค ไม่ปวดหัววะ
นี่มีทั้งซิปทั้งสวมทั้งชายทั้งหญิงรวมกันเลยจ้า
โอ้ย
พี่ขอคนดูแบบแตะ40ได้ปะจะขึ้นให้หนูไหม ใกล้ละใกล้ละพี่กดแชร์ไป
แชร์
กดแชร์ไปพี่
อู้ Under ครับผมตัวนี้ นี่ Under แล้วปัก สวยนะ
ถ้ามีคนดูเยอะๆเดี๋ยวเราจะเปิดอีกคลิปนึงนะพี่
ปูม่า
ปูไม้อีกแล้วเหรอ
ไม่ปวดอะไร ใช่ว่าไม่บอกว่า
นี
เฮ้ย่ งงเหรอ
พี่
ไม่ใช่ว่าแผลกับจีนนั่นนะ
โฟคิงอะเปล่าเบนซ์โฟคิงอะเปล่า
เบนซ์พี่เจนอาเลไอเหมียว
เออพี่เมย์ไปไหน
พี่เมย์อะ พี่เมย์ไปไหน
พี่ไม่ไปตลาด
อ๋อพี่เมย์ไปตลาด
ไอ้มุก ว่าพี่แม่เขาเป็นคนเห็นเลยนะเมื่อกี้ไม่เห็น
พูม่าลูกค้าอาจจะมองไม่เห็น
เปิดอีกกระสอบไหมคะถ้าเป็นป้ายกระทิงอ่ะไม่ได้เปิดแล้วพี่
โลโก้ พูม่า
ดันให้ถึง40เร็ว
อุ้ยทำไมพูม่ามันมองไม่เห็นนะ
ๆรับรีวิวไม่ทันเดี๋ยวไว้จะเปิดกระทิงให้ไม่ใช่ ไว้จะเปิดแบบ นกแก้วอะไรอย่างงี้เนาะนกแก้วคอกลมไม่มีใครซื้อหรอพี่
นี่เครื่องนี้ออกให้ มีปะ
คอกลมอะไรอย่างเงี้ย อะไร
นี่ขนาดเปิดรีวิวทุกวันลูกค้าก็ยังไม่ทัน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 แต่จ่ริงๆลูกใหม่ก็สั่งได้นะ
ใช สั่งได้เลยลูกค้าจ๋า สั่งลูกใหม่ได้เลยอยากกินแมวย่างเหรอแมว โอ้โห น้องเต่าน้องเต่าเป็นน้องปักอะจ้ะ
นายอยนายอยครับ
คุณพี่สามารถสั่งซื้อกระสอบใหม่กันได้เลยนะจ๊ะโหยพี่เสนีไปไหนมา
หมดยัง สต็อกหมดยังคุณพี่สั่งเร็ว
พี่เสนีคือปังไม่ไหวนะ ลูกนี้ถ้าหลุดจองนี่เดี๋ยวทักหา น่าจะแต่น่าจะไม่หลุดนะเพราะน้องเขาเย่เย่อยู่
เออเขาย้ำแล้วอะว่า
เอาติดคอกลมมาตัวหนึ่งนะถ้าน้องเผื่อน้องซีเรียส
H&M เป็นครอปสีเหลืองน่ารัก
ป้ายอะไรเอาป้ายมาโชว์แล้ว
อยู่ตรงนั้นเลย
จริงจริง
ป้ายกระทิงชมพูในตำนานขายดิบขายดีทุกปี
ขายทุกปีลูกค้า อย่างนี้ก็สวยนะสีโทน
ป้ายกระทิงชมพูซื้อ2ลด500ซื้อ3ลูกลด 1,000 บาทนะคะ
ซื้อไปเลยทีเดียว3ลูกพี่ยังไงก็ขายหมด
ใช่มันจะคุ้มมากค่ะยิ่งซื้อ10กระสอบขึ้นไปยิ่งคุ้มนะคะ
เชื่อไหมว่าลูกค้าบางคนอะ ที่คืนนั้นอะที่ไปขายที่ตลาดนกฮูกอะ
อ๋อวันเดียวหมด
วันพี่ลูกหนึ่งคือวันเดียวหมดอีกวันหนึ่งมาเอาอีกลูกหนึ่งถ้าซื้อไปทีเดียวก็ได้2ลูกลด500แล้วอะ
ใช่ 2ลูกลด 500
เสียดาย ต้องซื้อทีเดียวนะพี่สะสมแต้มไม่ได้นะ
ใคร นี่มาไม่ทันรีวิวใครสั่งป้ายนี้การันตีสวยมากๆเปิดหลายลูกแล้วค่ะสวยทุกลูกค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะพี่บังออน
อุ้ยพี่วงออนโอ้ยน่ารักจัง
เดือนหน้าขอเหมาสัก10ลูกจัดไป
อ้าวรอเลยรอเลย
อุ้ย 40บวกจริงๆด้วยโหยตายแล้วต้องเปิดอีกลูก
ลูกค้าแชร์ใช่ไหม
เดี๋ยวเปิด นกแก้วให้คลิปต่อไป ใครรอนกแก้ว
คิดดูแล้วกันพี่ ซื้อเนี่ย คุ้มแน่นอนตอนเนี้ยเนาะ
ใช่มันคุ้มไง มันราคาดีอ่ะปีเนี้ย
ไนกี้นะเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณพี่ได้ของยัง
ไนกี้
พี่หนุ่ยสวัสดีค่ะได้ของหรือยังคุณพี่ ของถึงยังคุณพี่
ได้ยัง ถึงยังไม่รู้
ของถึงยังของถึงแล้วขออวยพรให้คุณพี่ขายดิบขายดีมีกำไรเยอะๆนะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังขายหมดเร็วๆลูกค้ารักลูกค้าติดลูกค้าหลง สาธุ
H&M
มีอวยพรด้วยนะพี่ของโกดังเราเนี่ยสายมูนะจะบอกให้ไนกี้ค่ะ
นี่ไนกี้หลายตัวเนาะ
คืออะไรรู้ปะถ้าลูกค้าขายดีโกดังเราก็จะขายดีไปด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่ ต้องพึ่งพาอาศัยกันเนาะขอบคุณนะคะคุณพี
ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
่ สั่งอีกได้นะ <laughs> พี่นุ้ยขายหมดยังลูกค้าจองหมดยัง
Aeropostale
พี่หนุ่ยต้องไอ้นี่แล้วแหละ ฮูดมาเร็วจัดฮูดเร็ว
ขายฮูดไหม
มาจัดฮูดเร็ว
ฮูดมีเยอะเลยนะคะ
เผื่อใครจะเหมานะพี่นะ เหมาฮูดได้เลยนะนี่ไรแวนเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่น้องกัน
ตัวนี้แบรนด์แชมเปี้ยนนะ
โอ้โห ซีดีค่ะ
ไม่ใช่ดีสิ
ป้ายห้อย
หนึ่งกระสอบนะพี่ 90 ถึง 100 ตัวบวกลบได้เลย สั่งไปขายกันได้เลยสบายๆโอ้ H&M ค่ะ
เมื่อวานน้องที่มาเอา15ลูกเขาทักมาเช้านี้ทักมายัง
เออใช่ใช่ใช่บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาอีก10 ลูก
ไปอะไรกระทิง
นกแก้วปะ
แก้ว
H&M
ฉันคุยไว้เมื่อคืนแล้วฉันก็หลับเลยคือน้องนอนดึกมาก
บอกว่าเดี๋ยว เขาบอกว่า เดี๋ยวถามรถก่อนว่ารถว่างไปเอาให้วันไหนเดี๋ยว confirm มา10 ลูก DKNY
อุ้ยปลายห้อยอุ้ยตัวนี้เป็นขอบ เนี่ยคือวัยรุ่นอ่ะชอบนะพี่ๆใครจะเหมานะพี่รีบๆมาเหมาแล้วสต็อก เยอะแน่นๆหลายพันกระสอบนะ มาเร็วพี่เร็วอุ้ยหู
อยากขาย
แชมป์ยังไม่หมดเลยดูดิ
อยากขายเด้อสู เรื่องของเรื่อง
มันกำลังได้พี่
มีเยอะ แบรนด์แชมเปี้ยนนะตัวนี้ นี่
อะไรเดือดสุดรูปนี้มาไม่ทันครับพี่เสนีถาม เดี๋ยวพี่เสนีรอดูแป๊บหนึ่งจะหมดแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าได้อะไรบ้าง
อะไรเดือดวะ
อุ้ยไอ้รวยชนขากล้องแม่อีกแล้ว
มารวยครับ มันออกปะปลายอ่ะคุณพี่ลูกเนี้ย
พี่เสนีดูนะอุ้ยมัดย้อม
แต่เสียดายลูกนั้นนะ ออกที่ออกเมทัลลิก้าแล้วก็ปาตาปาตาด้วย
แท็บเอาแท็บเอา ใช่ลูกนั้นปะวะ
ไม่ไอ้ลูกแถบเอาคนละลูก
ปาตาไม่เคยเจอเลยเนาะ
ออกลูกเดียว
ไม่เคยเจอเลย
H&M H&M
เฮ็ดเอียงอยู
H&M <laughs>
่
อะไรกันวะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวย้าย
อายาดแล้วมุก
อาดิยาสแล้วนะเบ๊อาดิยาส
อายาดแล้ว
โกดังนี้มีใครพูดชัดสักคนนะ
ใครพูดถูกสักคนพี่เอ้ย ผิด
พูดถูกนี่แปลว่าผิด
ผิดไปผิดที่ ทักไปถามซื้อเขาไม่ขายจริงเหรอ
อ๋อเขา
พี่เสนีก็ร้ายนะแอบทักไป
แสดงว่าเขาอ่ะ
เขาอาจจะใส่เอง
จะไปใส่เอง
มันมีพี่
อ๋อพี่เขาทักไปจีบลูกค้าเลยเหรอ
นี่ตัวนี้หล่อๆเลยลายเขาเรียกอะไรลายพรางป่ะอย่างเงี้ย
ใช่ คาโม่เหรอ
ไม่ใช่ถ้าคำโม่ก็คือเป็นทหาร ใช่ไหมหรือว่าอันนี้เรียกอะไรวะ
ที่เขาเรียกไงว่าเขาเป็นลายไทเกอร์
ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยเจ๊
อุ้ย หายเราไปดูสิ
เอาไม่จะโชว์ป้าย
เอาหัวเหรอ
เอาหัว
ไง ป้ายอยู่ไหนอะเมื่อกี้ เออเจ๊
โอ้ย หัวยุ่งมากเลย
โชว์หัวโชว์หัวในมุก
อันนี้มันของอะไรวะ โชว์หัวยุ่งนี่ไง หัวยุ่ง ยุ่งเหยิงมากนี่มันมาหาเราปะที่ละ
อาดิดาส
โอ้โห
แชมเปี้ยนฟิลเลอร์ พูม่า
ปูม้า
ไอ้รวย
ยังไง
รวยน่ารักมากเลยอะ
คือยังไง คือฉันต้องโชว์หมดเลย
โชว์ไปทีละตัวสิ พี่เสนีจะดูใช่ไหมเปิดอีกค่ะลับๆเดี๋ยวคลิปต่อไปนะพี่เดี๋ยวเปิดนกแก้วให้
โชว์ไปเจ๊
พี่ไม่คอหนูสามชั้นอย่างเงี้ย
หมูสามชั้นหรือเปล่า
อาดิดาสค่ะ สวยๆเลยแชมเปี้ยนแพงนะรุ่นนี้ Under Big Logo ค่ะเอาถ้าหลุดก็พี่เสนีเอาต่อป่ะ Under ค่ะ
อันนี้คือมันเป็นเรดบูอะ
อุ้ย Red Bull วัยรุ่นเมกาอย่างหล่อเลยครับ
นี่ไงเนี่ยมัน
วัยรุ่น
Gap Big Logo ค่ะพี่จ๋า
วัยรุ่นไทยก็ใส่ได้นะ
Gap ค่ะ Big Logo เนี่ย
วัยรุ่นกรุงทำไม
ขอซื้อกระทิงแดงชอบของแปลกพี่ไม่มีอะไรแปลกไปมากกว่าหนูแล้วแหละ
วัยรุ่นจริงทำไม
<laughs> นี่เลย
พู
Puma Big Logo เห็นไหมทุกคน
อุ้ย
Welcome Big Logo ครับ ไม่หลุดค่ะดูอยู่อ๋อ
โอ้ยเป็นไง
อดและพี่เสนีเจ้าของดูอยู่ไนกี้ค่ะ แชมเปี้ยนตัวนี้อย่างสวยเลยพี่ทะเลน้ำลึก สีฟ้าแบบดูดิ ปักอกสวยมาก
เหมียวเหมียวเหมียวคู่ซัก
อาดิดาสดอกจ้า
ไม่มีอะไรดอกไปกว่าเรา
พี่ไม่มีอะไรดอกมากกว่าหนูละ
เห็นแล้ว
ฟิลล่าค่ะพี
เห็นแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
่
ยิ้มแล้ว
ฟิลล่าอีกหนึ่งตัวโอ้ยมาฟิลล่าสองตัวพูม่าอีกหนึ่งโอ้โหพี่เกินไปปะ
เดี๋ยว
อันนี้คืออะไร
ด้วย
โฟคิงอะใครมั่งมุกใครมั่งพูดไปพูดไป ใครมั่ง
สงสารลูกค้า
ใครมั่งมีใครมั่ง
พี่เจนทรงผมเนี่ยพี่เจน
พี่เจนเบน เหมียวอาเล พี่เมย์ไปไหนพี่เมย์ไปตลาด
เนี่ยพี่ดูอันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ
พี่เม่น
เอามา
กินเหล้ามาเหรอใช่ป่ะ
ให้ลูกค้าแคปก่อน
พี่ไม่
แล้วมากับเพื่อนตื่นมาไม่ไหว
เอาบิ๊กโลโก้มาให้ลูกค้าแคป
เป็นแม่กอง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะมุกเอาเร็ว
เออ
พูดเยอะแยะ
รู้ดีนะเออ
ๆอ่ะ อ่ะ อ่ะ
เอาแต่โลโก้
ให้มุกถือคน
แต่บิ๊ก
ใหญ่ๆให้ลูกค้าแคป
เดียวมันก็ถือไหว
อันนี้เก็บอันนี้เก็บ นี่ลูกพี่เขาบอกชอบอันนี้
อืมเดี๋ยวดู
แก๊ปแก๊ปพูม่านี้มองไม่เห็นเอาพูม่าเอาฟิลล่ามา
มามองไม่เห็น ถือไปจ้า
ฟิลล่าโอ้ยวันนี้ต้องใช้ทรัพยากรหลายคนหน่อย
นี่ให้พี่เสนีดูดินี่พี่ นี่ฮาเล่แทสใช่ป่ะอันนี้ปีอะไรนะเบนซ์
หัวข้อง
ปีใหม่ครับ
เอาเร็วปีอะไรเนี้ย
1993
1993พี่
อ่ะเธอนั่ง
ให้เท่าไหร่ว่ามา ให้เท่าไหร่ว่ามา
เอาฟิลล่ามาดิ
อ่ะ นี่ไงฟิลล่าสองตัว
พี่อย่าบอกราคามานะ
อ่ะเลย
ผมทักไปหาเลยนะ
อ่ะให้แพทถือตัวหนึ่ง
อ้าว
ผมทักไปหาเลย
เธอนั่งลงไปเลยเธอต้องนั่งลงไป เอาเก้าอี้ออกไป เอาแพท โอเคอ่ะ
เอ้ยป้ายใครถืออะ ป้าย
เอา
เธอถือแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวหนูจัดแจงให้หูยอะไรพี่ หุยอย่างก่อน
ใจเบนเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจ๋า
ผมบอกว่าไม่ขาย
พี่เจนฝากดึงเก้าอี้ตัวเขียวออกให้หน่อยค่ะ
ไม่อยากขายพี่สนใจก็ทักมา
เดี๋ยวหนูจะจัดให้ว่า
ยื่นราคามา ราคาได้เดี๋ยวไปเอง
ถ้าอยากขายสนใจก็ทัก
หุยหลักหมื่นไอ้เบ้
อุ
น
ย
หวานเจี๊ยบเบนบอกหวานเจี๊ยบแคปแล้วค่ะแป๊บหนึ่งคุณพี่เดี๋ยวมันมองไม่เห็น
1993
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เอาเบนลงมา เด้ออ่านเด้ออ่านเด้อ ฟิลล่าอะไรมองไม่เห็น
อุ้ย
สงสารพี่แพทจังเลย
เข้าลึกกว่าเดิมอีก
ไม่ในกล้องไง อ้าวพี่ใครจะ F ใครจะซื้อนะคะต้องเป็นกระสอบใหม่แล้วนะแคปหน้าจอได้เลยค่ะโปรโมชั่น 3,500 บาทนะ2กระสอบลด500 3กระสอบลด 1,000 บาท10กระสอบขึ้นไปทักมามีราคาพิเศษจ้าสวยๆปังๆทุกปีเลยนะป้ายกระทิง